สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Buncha Pathita อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมานะคะเขียนสีน้ำนะคะ วันนี้เป็นการวาดภาพแล้วก็ระบายสีน้ำนะคะ วันนี้ครูใช้สีไม้ระบายน้ำนะคะ ร่างภาพนะ อันนี้เป็นคอลีนนะคะ นี่คือภาพที่จะร่างนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตลับนะที่ครูนะบีบไว้นะคะสำหรับไว้ใช้สำหรับวาดรูปต่างๆนะคะ ครั้งนี้ก็ คลุ้มอกคลุ้มใจ <laughs> ก็จะเอามาวาดสักครั้งนะคะ อันนี้ก็ใช้สีเขียวร่างก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสีไม้ระบายน้ำนะคะ สีเขียวนะคะ อันนี้ครูก็จะร่างนะคะ เป็นผลไม้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราดูรูปไปเนาะ ก็คือเป็นองุ่นนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มจากใบนะคะ เพราะว่าองุ่นของเราก็มีใบนะคะ อันนี้ครูก็ร่างนะ แล้วก็ใส่เป็นลักษณะเป็นลูกนะคะ ลูกเขาก็จะเป็นลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นพวงนะคะ ก็วาดไปทีละลูกนะคะ ค่อยๆวาดไปนะคะ กระดาษที่ครูใช้นะคะ ก็เป็นกระดาษเรนาซองนะคะ เอ่อ เป็นกระดาษสำหรับวาดภาพนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอโอเคนะคะ สำหรับวาดสีน้ำนะคะ ก็สำหรับพอเราร่างเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะลงสี อันนี้คือลงน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงแตะสีนะคะ สีที่ลงก็จะคือเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็แตะสีเขียวนะคะ อันนี้จะเขียนแบบเปียกปนเปียกนะ ก็เวลาที่เขียนเนี่ยคือเราก็ใช้น้ำนำไปก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะลงตัวสีนะคะ เพื่อให้สีมันกระจายนะ มันฟุ้งนะคะ แล้วก็มีการแตะนะคะ สีส้มด้วยนะคะ ก็คือเราต้องการให้มันมีลักษณะ เอ่อ มีลักษณะเหมือนกับว่ามัน มันมีผิวมัน มีผิวที่ค่อนข้างจะ มันแล้วก็ใสนะคะ เพราะว่าองุ่นเนี่ย ผิวของเขาเนี่ยจะใสๆมีน้ำนะคะ เราก็จะ เอ่อ พยายามเว้นขาวไว้ด้วยนะคะ ก็คือเวลาลงเนี่ยจะต้องลงน้ำนำไปก่อนนะ สำหรับครูจะลงเป็นแบบทีละรูปนะคะ บาง บาง บางท่านเนี่ยเขาอาจจะลงเป็นทั้งรูปทั้งหมดเลย แต่ทีนี้ครูจะลงเป็นช่องๆเป็นรูป เป็นลูกๆไปนะคะ อันนี้ก็คือใช้สีหลักๆก็จะมีสีเหลืองนะคะ จะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีสีส้มแล้วก็เขียวเข้มนะคะ ในส่วนที่เป็นเงานี้ก็คือจะเขียนแบบเปียกปนเปียกไปก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้แบบว่าเขียนแบบ แบบว่าทับนะคะ ตอนที่มันแห้งนะ หรือว่าอีกอย่างนึงเขาเรียกว่าเปียกปนแห้งนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาเขียนก็ค่อนข้างจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง อันนี้คือค่อยๆนะคะ ค่อยๆ คือต้องรอให้น้ำมันเนี่ยค่อยๆที่จะแห้งด้วยนะคะ ก็เวลาที่เราทับเนี่ยเราจะต้องพยายามเขียนตอนที่มันยังเปียกอยู่นะ เราจะได้เติมสีได้ง่ายนะคะ นี่ครูก็จะใช้พู่กันที่ไม่มีขนาดแบบ เอ่อ ใหญ่มากนะคะ สำหรับเก็บรายละเอียดนะคะ อันนี้ก็คือเขียนใบนะคะ เขียนใบของ เอ่อ องุ่นนะคะ มันจะมีใบด้วยนะคะ ก็วิธีการเขียนนะคะ ก็คือเราก็เขียนแบบเอาน้ำนำไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยแตะสีนะคะ ก็ดูจากภาพนะคะ ว่าภาพนั้นเป็นสีแบบใบสีเข้มสีอ่อนนะคะ เราก็แตะสีนะคะ อันนี้ครูจะมีเทคนิคเฉพาะตัวสำหรับที่จะทำใบด้วยนะคะ ให้ใบมันมีลวดลายนะ ครูก็จะใช้เครื่องมือนะคะสำหรับขูดนะ ขูดกระดาษลงไปนะ เพื่อให้เป็นร่องนะคะ เพื่อเป็นร่องเส้นใบนะ อันนี้ครูก็เริ่มลงนะคะ ลงใบนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็คือเอาน้ำนำไว้ก่อน แล้วก็ลงสีตามนะ มันจะฟุ้งกระจายดีนะคะ แล้วครูก็จะใช้เครื่องมือนะคะ อุปกรณ์สำหรับขูดให้เป็นเส้นนะคะ ก็คือไอ้เครื่องมือขูดเนี่ยครูใช้ในการใช้สีชอล์กน้ำมันด้วยนะคะ ถ้าใครสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่า ครูจะใช้นะคะสำหรับขูดทำให้เป็นเส้นนะคะ นี่ก็คือใช้กับสีน้ำนะคะ แต่ก่อนใช้ก็ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะทำความสะอาดเช็ดด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเลอะนะ อ่า เห็นไหมคะ ครูก็จะลงน้ำไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ลงสีตามไปนะคะ เพื่อให้มันมีการฟุ้งกระจายนะคะ ดูแลนุ่มนวลเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าเราลงสีไปเลยเข้มๆเนี่ย แล้วมาลงน้ำเนี่ยบางทีมันอาจจะด่างไม่ ไม่ ไม่งามนะคะ ไม่ ไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราลงน้ำไปก่อนแล้วให้มันฟุ้งเนี่ยมันจะสวยพอดีนะคะ แล้วก็ลงเป็นลูกๆไปนะคะ อ่า ของครูก็มีหลายสีเห็นไหมคะ เพราะว่าครูก็จะพยายามใช้สี เอ่อ สีที่เป็นสีโทนร้อนกับโทนเย็นเนี่ยเข้ามา เพราะถ้าเราใช้แต่สีเขียวอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบว่ามันจะไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีความแบบน่าสนใจนะคะ ในการเขียนสีน้ำ เราอาจจะต้องมีการใช้สีที่มันตรงกันข้ามกันด้วยนะ ในสำหรับ งานชุดนี้นะคะ นี่เขียนไปทีละลูกนะคะ มันก็จะใช้เวลาพอสมควรในการเขียนนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราต้อง เราต้องไล่ลูกนะคะ ที่มันไม่ติดกันนะคะ คือบางทีมันติดกันได้ แต่มันอาจจะฟุ้งเข้ามาหากันเล็กน้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่า เออ บางลูกเราก็ให้มันห่างกัน มันจะได้ไม่ติดกัน เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะซึมเข้าหากันตลอดนะคะ อันนี้ถ้าเป็นกระดาษ เอ่อ อย่างอื่นเนี่ย อย่างบาง อย่างถ้าเป็นพวก เอ่อ walking board อะไรเงี้ย ความฟุ้งของมันก็จะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็การดูดซับสีก็จะต่างกันด้วย แต่ตัวนี้จะเป็นแค่เรนาซองนะคะ ก็ถือว่าเรนาซองก็สามารถที่จะเขียนสีน้ำได้ดีนะคะ แต่ว่าสำคัญเลยการเขียนสีน้ำนี้ต้องมีความใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใจร้อนไปหงุดหงิดไปบางทีเวลาเราใช้สีอย่างเงี้ยมันอาจจะเน่านะคะ เราต้องค่อยๆลงไปนะคะ ก็คือสมัยที่ครูเรียนเนี่ย ครูเรียนกับอาจารย์ปัญญาเนี่ย เขา ครูเนี่ยเรียนสีน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่เรียนไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ได้อาศัยว่าสังเกตวิธีการสอนของอาจารย์ปัญญาเนี่ย เขาจะสอนให้เราแบบค่อยๆเขียนไปทีละส่วนทีละส่วนนะ เพื่อให้มันมีความใจเย็นนะคะ เราก็จะค่อยๆเพิ่ม เพิ่มไป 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 แล้วพอสักพักหนึ่งเราก็จะชินกับการวิธีการเขียนสีน้ำ ก็คือถ้าเราไม่ต้องการให้ผิดพลาดก็ให้เขียนน้ำนำไปก่อน เอาน้ำระบายก่อนแล้วค่อยเอาสีตาม อันนี้จะเป็นวิธีที่เขียนสีน้ำแล้วมันจะโอเค นะคะ อันนี้ก็เขียนมาใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะ ก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เริ่มหน้าตาก็เริ่มจะดูคล้ายๆกับ องุ่นแล้วนะคะ ก็คือเวลาครูเขียนเนี่ยครูจะมีการลงน้ำเสร็จลงสีเสร็จแล้วก็จะมีการดูดน้ำออกโดยการใช้พู่กันเนี่ยที่มันหมาดๆและไม่เลอะสีเนี่ยดูดน้ำกับสีออกเพื่อให้เกิดลักษณะของแสงนะคะแสงที่มันสว่างนวลๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่จะไม่ดูดออกเลยเนี่ยบางทีเออมันก็จะดูเข้มเท่ากันไปหมดเลยนะมันอาจจะดูแบบดูไม่มีแบบผิวมันวาวนะครูก็จะใช้วิธีการเอาพู่กันดูดออกด้วยนะคะแล้วก็ในรายละเอียดก็ใช้พู่กันขนาดเล็กอันนี้ก็คือเก็บรายละเอียดนะคะ บางบางท่านเนี่ยจะเขียนได้เงาแล้วก็เหมือนจริงกว่านี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นระดับของของครูนะคะก็คือมีความสวยงามในระดับหนึ่งแล้วก็นะคะความสดความใสของสีนี่มีอยู่นะคะสีน้ำเนี่ยจะมีวิธีการเขียนแบบใสแล้วก็แบบทึบนะอันนี้เป็นแบบแบบแบบว่าใสนะคะแบบใสๆนะคะแล้วก็มีแต่ก็มีความเข้มแล้วก็น้ำหนักเห็นไหมคะนี่คือเติมเนี่ยนี่อันนี้คือเคลือบนะคะการเคลือบก็คือพองานของเรามันแห้งเนี่ยมันมันมีความแห้งแล้วเนี่ยเราก็เคลือบนะคะสำหรับสำหรับอันนี้ก็คือมีการเคลือบนะคะมีการเคลือบนะคะสำหรับรูปนี้เห็นไหมคะสังเกตนะคะว่าการเคลือบเนี่ยก็จะทำให้มันมีความแบบดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะเห็นไหมคะมันก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็มันก็จะดูแบบว่าเป็นความกลมนะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็พอดีว่าขั้นตอนแบบก่อนที่ตอนขั้นตอนเซ็นชื่อขั้นแรกเนี่ยมันมันเลือนไปเนาะมันหายไปนะในคลิปนะคะอันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะสำหรับชิ้นนี้นะก็ถือว่ามันเป็นลักษณะเห็นไหมคะมันจะเป็นพวงนะคะแล้วก็เป็นลูกนะซ้อนกันแล้วก็มีน้ำหนักเห็นไหมคะก็สีน้ำก็จะใช้เวลาเขียนต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะอากาศร้อนๆเขียนนี่อาจจะไม่ค่อยโอเคนะอ่านะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับรูปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะนี่นะคะแกะให้ดูด้วยนะนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะองุ่นพวงหนึ่งนะคะอ่าอย่าลืมนะคะสำหรับ <coughs> ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่อง Buncha Pathita ด้วยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย